วันนี้น่าจะเป็นคืนที่ 2 หรือที่ 3 ไม่รู้ แต่วันที่ 4 นะครับ ก็มีไอบ้างนะครับ แต่ว่าน้ำมูกเนี่ยมันเยอะมากนะทุกคน น้ำมูกมันเยอะมากนี่ฮะ มันหายใจไม่ออกเลย มันไม่รู้มันอะไรมันตันนะนะฮะ ไม่มีหายใจไม่ได้เลย ทรมานมาก เอาประคบร้อนนะ ประคบเย็นนะ ประคบร้อน ก็ไม่หายนะ หายใจไม่ออกนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าก็ มันทรมาน ไม่รู้ว่าอาการมันคืออะไร <laughs> น้ำมูกนี่เยอะมากนะทุกคน มันออกทุกนาทีเลยนะ ประมาณเยอะๆ ถ้าใส่ถ้วยนี่น่าจะเต็มถ้วยแล้ว ถ้วยใหญ่ๆ อะ น่าเต็มมาประมาณนี้แหละ โอ้ ใหญ่ๆ แล้ว มันออกเยอะมากนะ <coughs> ออกเยอะมาก ดูจมูกผมดิ จมูกผมเนี่ย น้ำมูกนี่เอาออกเยอะมากนะ เนี่ยขนาดนี้เอาออกเนี่ยมันยังหายใจไม่ได้เลยนะฮะทุกคน ไม่รู้มันเป็นไซนัสหรือว่าอะไร ติดเชื้อในโพรงจมูกหรือเปล่า มันหายใจไม่ออก แรกๆ มันจะเป็นที่คอนะทุกคน แสบคอแล้วมันก็ขึ้นมาที่เพดานนะ ไอ้ตรงไอ้เชื่อมจมูกเนี่ย พอมันรู้สึกปุ๊บแบบมันมา มันเข้าจมูกเลย ทีนี้น้ำมูกเยอะเลยทีนี้ โอ้โห ตอนนี้มันน่าจะอยู่แถวๆ นี้แหละ โพรงจมูกเนี่ยข้างใน ไซนงไซนัสอะไรของมัน ตอนนี้มันไหลออกเยอะมาก มันเยอะมากนะทุกคน มันหายใจไม่ได้ตอนนี้ มันหายใจไม่ออกนะ ก็นอนไม่ได้เลยในคืนนี้ มันคือนอนไม่ได้เลยนะ มันก็เห็นไหม ตอนนี้เอาน้ำมูกออกอะ หายใจได้ข้างเดียว ข้างนี้หายใจไม่ได้ ดูจมูกผมแดงหมดแล้ว ตาผมก็แดงหมดแล้วนะ มันทรมานมาก จะป่วยแต่ละครั้งนี่คือเสียเวลามาก เสียเวลาทำงาน เสียเวลาแบบการเรียน เสียทุกอย่างเลยนะ นี่อัดคลิปไปดูนะ มันจะเป็นยังไง น่าจะเป็นคืนที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าคืนนี้น่าจะหนัก หนักกว่าคืนก่อนๆ เพราะมันหายใจไม่ออกนะฮะ คืนแรกๆ นะที่ตื่นขึ้นมานะ มันก็มีน้ำมูกเต็มเลยนะ มีเสมหะเต็มเลย อ้วกอะไรนะ เขาเรียกอะไร มีน้ำคอออกมาเป็นเสมหะเลย เป็นเสลดเลยนะ ทั้งจมูกทั้งปากออกมาเลย ตอนนี้เหลือแค่จมูกนะ ส่วนมากก็จะเป็นที่จมูก จะออกมาเรื่อยๆ แล้ว เยอะมาก ทรมานนะทุกคน คือเราก็พยายามรักษาตัวเองให้แบบดีที่สุดแล้ว พยายามใส่แมส พยายามป้องกันตัวเอง แต่ว่ามันก็ติดอยู่ดีนะ ไม่รู้ว่าประมาทอะไรมากมาย เราก็ต้องอยู่ในสังคมนะครับ เราก็ ผมก็เคยประมาทครั้งหนึ่งนะที่ติดโควิดครั้งแรกนะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ติดอะไร ติดโควิดหรือว่าอะไร ถามว่ามีไข้ไหม มันก็ไม่ได้ไข้แบบร้อนหนักขนาดนั้น อาการมันแบบรุ่มๆนะครับทุกคน ไม่ได้มีไข้มากมาย ไม่ได้มีไข้แบบร้อนจี๋เลย ก็จะเป็นร้อนแบบธรรมดา ร้อนแบบ ปัญหาตอนนี้ก็คือหายใจไม่ออกนะทุกคน หายใจไม่เข้า หายใจไม่ออกนี่แหละ มันก็เลยนอนไม่ได้นะ ทำยังไงดี ผมก็พยายามเสิร์ชหาข้อมูลในเน็ต แล้วก็ มันก็ไม่มีนะ ว่าทำยังไง บอกให้เอาประคบร้อน ประคบเย็น เอาน้ำเกลือ ผมก็เอาน้ำเกลือมาล้างจมูกอย่างเงี้ย สูดเข้า แต่ว่าไอ้นี่มันสูดไม่ได้ ไม่มีลมเลย มันก็เลยตันเลย พยายามเอาน้ำมูกออก มันก็ออกเรื่อยๆนะ เนี่ย โอ้โห เยอะมากทุกคน มันทรมานมากนะ ไม่อยากจะป่วยเลยอะ มาป่วยตอนวันเดือนเกิดผมพอดีเลย เหมือนตอนผมติดโควิดเลย ก็ติดช่วงวันเกิดนี่แหละ โอ้โห ซวย ซวยสุดๆเลย ซวยคูณสองเลย คือไม่ได้บิณฑบาต ไม่ได้เลย ลงฉันมื้อเดียวนะ <laughs> ฉันข้าวก็น้อยมากนะ จะผอมแล้วมั้งเนี่ย กินข้าวกินอะไรไม่ค่อยได้เลย มันจะเบื่ออาหารแล้ว แต่ก็กินได้นะ กินได้ พอกินได้ เหมือนคนป่วย กินได้เล็กน้อยนะครับทุกคน กินเป็นพิธีนะ ปัญหาตอนนี้คือหายใจไม่ออก โอ้ โอเค ประมาณนี้แหละ 5 นาทีแล้ว ปิดไว้